ชมจังหวะ พรพรรณ ยัดบอลใส่มือเพื่อน ทำสาวเปเปอร์แบงค์ขึ้นบล็อกไม่ถูก วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลี ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ รอบที่ สี่ ประจำวันที่ สามสิบ ไอ บี เค อันโทสที่นำมาโดยชมพู่พรพรรณเกิดปราด เอาชนะกวางจูเปเปอร์แบงค์ไปแบบขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต ส่งผลให้กวางจูเปเปอร์แบงค์แพ้ สิบสอง นัดรวด หลังจบเกมมีแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้แชร์คลิปจังหวะชมพู่พรพรรณเกิดปราด เซตบอลยัดใส่มือชเวจองมิน บอลเร็วของ ไอ บี เค อันโทสตบลงแดนของกวางจูเปเปอร์แบงค์อย่างรวดเร็ว ทำเอาคู่แข่งขึ้นบล็อกหลอกทิศหลงทางเลยทีเดียว โปรแกรมนัดต่อไป ไอ บี เค อันโทสมีคิวพบกับ พิงค์สไปเดอร์ ของคิมยอนคยอง ในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ